เป็นหยังเกาะคือบ่ออกจากห้องนี่แหม
เอาอีกแล้วเบื่อ
ไสกินน้ำกระท่อมอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
บอกินน้ำเปล่า
มื้อเบิดแก้วสองขวดสองแก้ว
มาเข้าไปนะเกมเข้าไปดิ
เป็นหยังว่างัวตายมันเป็นหยังมันคือตาย
มันเป็นโรคค่ะ มันเป็นโรค
เอ้า ตายจักตัว ฮะ
สองหรือสามนี่แหละสามตัว
เอาตาสิโตนให้งัวก็ตาย
อืม
พู้นกินน้ำกระท่อมยกเอายกเอา
คนก็สิตายแล้ว
คนเป็นหยังคือสิตาย ฮะ
มันเบิดแห้ง
เป็นหยังคือเบิดแรงฮะ หันหน้ามาแหน่ติล่ะ
บอบอยอูเจอเจ้าเดียวนี่ ไอ้อ้วนแต่ก็เป็นตะสั่งเนาะคนหนึ่งไปข้างหนึ่งกับไปข้างหนึ่ง
ไปไปเบิดเดี๋ยวเพิ่นบ่จัก
เป็นหยังคือเบิดแรงซั้นน่ะวะ
คือกันกับลุงน้องเพิ่นบักแท็กซี่น่ะ
ฮะ
ทายเอาดงเอาดากส่งหอดลูกพี่เพิ่น
มันไก่
ได้ไปเจ๊หลังแท็กซี่ใช่ไหมกายเอ๊ะแท็กซี่ป่ะไอ้อูเจอก็เนาะ
ซีเรียสว่าซั้น ถูกเลขหลาย กินน้ำท่อม
เปลี่ยนทายหญิงแพ้วพุ่นหญิงแพ้วจะยาก
เอ้ย กินเบิดทุกอย่างปานว่าท้องเสีย
อะไร อะไร
ไปไหนขึ้นเมืองเราปะเจ๊
ถ้าทำตาแกอีก
งัวมันเป็นหยังคือตายน่ะคือเป็นตาสิโตนมันแท้ตายจักตัว
เจ้านี้เนาะ
มันตายจักตัวงัวนั่นแหม ฮะ
สามตัว
ป๊าด ตายสามตัวเลยติ
แมน
เอ้า คือว่าสิขายงัวใช้หนี้ ธ.ก.ส. สิได้จะซื้อให้บัด
เอออุดจะจะบอกตัวนี้
ฮะ
มันจะเป็นอย่างเด้อ
มันเหลือจักตัวงัวบัดนี้
เออแล้วปัญญาอ่อน